วันนี้ก็จะมาพาทุกคนมาทำความรู้จักกับณิชา ณัฏฐณิชา นางเอกสายแบ๊ว สิบ ปีบนเส้นทางบันเทิง และ แปด ปีเส้นทางรักกับโตโน่ภาคิน โดยที่ผ่านมา ณิชาเป็นนักแสดงและนางแบบสาวชาวไทยอดีตนักแสดงสังกัดช่องสาม ก่อนจะผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระ มีผลงานหลากหลาย ทั้งงานเดินแบบ ถ่ายแบบ งานละครและซีรีส์ เรียกได้ว่าค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆในวงการบันเทิง ณิชา ณัฏฐณิชา ดังวัฒนาวณิช เกิดวันที่ สิบสอง เมษายน พศสองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ที่จังหวัดเชียงใหม่ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นบุตรคนที่สองของคุณพ่อจักราวุธ และคุณแม่กชกรดังวัฒนาวณิช มีพี่ชายหนึ่งคนชื่อว่าวชิรวิทย์ และน้องสาวหนึ่งคนชื่อว่าปันธรี เป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆ จะเห็นว่าทุกการเดินทางมาทำงาน จะมีคุณแม่เดินทางมาด้วยเสมอ ณิชาถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่มีความตั้งใจและมุ่งมั่นในการเรียนอย่างสม่ำเสมอ เธอสำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาถึงมัธยมศึกษาปีที่สี่ จากโรงเรียนเรยีนาเชลีวิทยาลัย ระดับมัธยมศึกษาปีที่ห้า จากโรงเรียนดาราวิทยาลัย เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงขณะอายุได้ สิบเจ็ด ปี ทำให้เธอต้องย้ายมาอยู่ที่กรุงเทพ และมาเรียนต่อระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ที่โรงเรียนศรีวิกร และสำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรีที่คณะนิเทศศาสตร์ ภาควิชาสื่อสารแบรนด์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ณิชาเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากคำชักชวนของชนินไผ่สิงห์ ซึ่งตอนนั้นเธออายุได้ สิบเจ็ด ปี เป็นจุดเปลี่ยนชีวิตที่เธอต้องย้ายมาอยู่กรุงเทพ และเปลี่ยนชื่อเล่นจากใบเฟิร์นเป็นณิชา เพื่อให้จดจำและเรียกได้ง่ายขึ้น จากนั้นณิชาก็มีผลงานละครเรื่องแรกกับเรื่องทองเนื้อเก้า โดยในตอนนั้นได้รับเชิญมาแสดงในตอนจบของเรื่อง ซึ่งรับบทเป็นสมฤดีประกบคู่กับเจมส์จิรายุ การปรากฏตัวครั้งนั้น ถึงแม้จะเป็นเวลาไม่นานนัก แต่ก็สามารถทำให้แฟนๆละคร สามารถจดจำใบหน้าของเธอได้เป็นอย่างดี ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ละครเรื่องคิวบิกและสามใบไม่เถา ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ละครเรื่องเลือดมังกรตอนแรกและสะใภ้จ้าว ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ณิชาได้รับบทนางเอกเต็มตัวครั้งแรกในละครเรื่องนางอาย ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มเกรทวรินทร์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ละครเรื่องคลื่นชีวิตและเดอะคิวปิด บริษัทรักอุตลุดตอนกามเทพซ้อนกล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ละครเรื่องเสน่ห์นางงิ้ว และ My Hero วีรบุรุษสุดที่รักตอนลมไพลผูกรัก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ละครเรื่องเพลิงพรางเทียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ละครเรื่องวาสนารัก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ละครเรื่องดวงใจในมนตรา และภาพยนตร์เรื่องกลแลบ ฉีดกดทดลองผี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ละครเรื่องเกมปรารถนา คู่เวร และสาบซ่อนรัก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ละครเรื่องสะใภ้สายสตรอง และภาพยนตร์เรื่อง สิบสี่ อีกครั้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ละครเรื่องน่านฟ้าชลาลัย และปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ภาพยนตร์เรื่องฮาลาบาลาป่าจิตหลุด และปากกัดตีนถีบ นอกจากนี้ณิชายังมีผลงานอีกหลากหลาย อาทิเช่น ร้องเพลงประกอบละคร มิวสิกวิดีโอ คอนเสิร์ต และโฆษณา ชีวิตรักของณิชา ย้อนไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณิชาเคยคบหาดูใจกับไอติมพริษฐ์นานถึง สาม ปี ก่อนจะลดสถานะเหลือเพียงเพื่อนที่ดีต่อกัน จากนั้นปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบ โตโน่และณิชาโคจรมาพบกันในละครเรื่อง The Cupid บริษัทรักอุตลุดตอนกามเทพซ้อนกล หลังจากแสดงละครร่วมกันก็มีกระแสจิ้นมากขึ้น เหล่าแฟนคลับเชียร์ให้ทั้งคู่คบหากันจริงๆ แม้จะมีอายุห่างกันถึง สิบ ปี ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ค่อยๆพัฒนา แม้จะไม่ได้ใช้คำว่าแฟน กลายเป็นคู่รักที่มีความเรียบง่าย ไม่หวือหวา แต่ก็คอยมีภาพหวานเสิร์ฟให้แฟนๆได้ฟินอยู่เสมอ ต่อมาตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โตโน่ภาคินทำภารกิจว่ายน้ำข้ามโขง ซึ่งมีณิชามาร่วมรำบวงสรวงขอพรเป็นกำลังใจให้กับหนุ่มโตโน่ด้วย และแม้โตโน่จะเจอดราม่าโหมกระหน่ำแค่ไหน แต่ณิชาก็ยังอยู่เคียงข้างเสมอ และในปีเดียวกัน ณิชาก็ได้เดินทางไปเรียนต่อต่างประเทศเป็นเวลาหนึ่งเดือน แต่ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ยังคงแน่นแฟ้น โดยหนุ่มโตโน่ก็ได้เดินทางไปส่งที่สนามบินด้วยตัวเอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โตโน่ได้สัมภาษณ์กับสื่อว่ายังไม่พร้อมแต่งงานกับณิชา หากเรื่องฝุ่น พี เอ็ม ยังไม่ได้รับการแก้ไข จนเจอดราม่าแรง ชาวเน็ตวิจารณ์ว่าไม่ให้เกียรติฝ่ายหญิง จนณิชาต้องออกมาบอกว่าเป็นคำพูดของเธอเองที่ไม่พร้อมแต่งงาน หากยังมีเรื่องฝุ่น พี เอ็ม เช่นนี้ ต่อมา ยี่สิบ มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้มีภาพโมเมนต์สุดอบอุ่น โตโน่เดินทางไปเยี่ยมครอบครัวณิชาที่เชียงใหม่ ตอกย้ำความสัมพันธ์สุดเรียบง่าย ล่าสุด สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวลือนักร้องนักแสดงนอกใจแฟนสาวนางเอกสายแบ๊ว ทุกคนต่างโยงว่าน่าจะเป็นโตโน่กับณิชา จนกระทั่งผู้จัดการโตโน่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลว่าโตโน่กับณิชามีช่วงห่างกันแต่ยังไม่ได้เลิกกัน กับได้พูดอธิบายถึงกระแสข่าวในตอนนี้ว่า ฝ่ายหญิงมาทำงานเป็นผู้ช่วยรายวันแทนในช่วงที่ตนรักษาตัวจากการผ่าตัด ซึ่งฝ่ายหญิงยังได้บอกว่าไม่มีแฟน ที่ผ่านมามีความสนิทสนมกับโตโน่ในลักษณะเพื่อนร่วมงาน และยังเป็นช่วงที่โตโน่ห่างกับณิชา โตโน่สนิทกับฝ่ายหญิงในช่วงสองอาทิตย์ที่ผ่านมา แต่พอรู้ว่าฝ่ายหญิงมีแฟนแล้ว ก็เลยขอยุติความสัมพันธ์ทุกอย่างลงในทันทีท่ามกลางกำลังใจที่ส่งให้กับณิชาอย่างล้นหลาม เพราะวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาตรงกับวันคล้ายวันเกิดของเธอ ที่บังเอิญเจอกับกระแสดราม่าเรื่องความรัก แต่ทั้งนี้ก็ต้องรอฟังการให้สัมภาษณ์จากทั้งโตโน่และณิชาถึงจะชัดเจนที่สุด ชอบก็กดถูกใจ ใช่ ก็ช่วยกด subscribe หรือกดติดตามให้กวางด้วยนะคะ และสามารถกดปุ่ม Super Thanks มาสนับสนุนช่อง Kwang KTS ได้เลยนะคะ และคลิปต่อไปก็จะทำเรื่องอะไร รอติดตามรับชมกันได้เลย